ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ประสาทสัมผัสที่ 6 ของคุณกำลังทำงาน คุณจะกล่าวคำอำลาจากการช่วยเหลือและการพิทักษ์คุ้มครองที่ผู้อื่นมอบให้ ซึ่งในขณะนี้คุณอยู่ณจุดสุดยอด ของวงล้อแห่งโชคลาภ และพึงพอใจอยู่กับความปิติปราโมทย์ที่มิได้คาดหวังไว้ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ฉันมิตรกับเพื่อนๆร่วมกลุ่มของคุณได้ทั้งหมด และคุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆแง่ทุกๆมุมของชีวิตด้วย แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องหมายเหตุไว้ตรงนี้ด้วยว่า การรวมกันของทะเล ซึ่งหมายความว่า บุคคลผู้ที่เดินทาง จากไปไกลจะไม่กลับมาอีก ซึ่งความปรารถนาของคุณนั้น ความปรารถนาเกือบทุกอย่างจะถูกกระทำให้สำเร็จขึ้นมาด้วยความ ช่วยเหลือของบุคคลอื่นๆ ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น มันจะดำเนินการไปด้วยดีแม้ว่าคุณจะตกหลุมรักกับเขาหรือเธอ ด้วยความรักแรกพบก็ตาม และบุคคลอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นบุคคลที่มีนิสัยใจคอดีและสามารถไว้วางใจได้ ในเรื่องของความรักนั้น ความรักจะเจริญเติบโตขึ้นระหว่างคุณทั้งสอง และคุณจะถูกอิจฉาโดยบุคคลอื่นๆ สำหรับการแต่งงานนั้น เป็นคู่ในอุดมคติ คุณจะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขเป็นอย่างมาก สำหรับในเรื่องของการเงินนั้น รายได้ของคุณจะมากมายยิ่งขึ้น ถ้าคุณเชื่อถือในประสาทสัมผัสที่ 6 ของคุณเอง และไม่ทำอะไรด้วยอารมณ์ สำหรับการเสี่ยงโชคและการพนันนั้นคุณจะมีโชค ถ้าคุณวางใจและพึ่งพาอาศัยประสาทสัมผัสที่ 6 อันทรงพลังของคุณเอง สำหรับการเดินทางนั้นมันจะเป็นการเดินทางที่ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง หากคุณมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยกัน สำหรับเรื่องการเจรจาต่อรองหรือการตกลงต่างๆนั้น การตกลงจะบรรลุผลสำเร็จ หากคุณขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่มีคุณสมบัติ เพียงพอ สำหรับคนที่รอคอยนั้นจะมาเร็วกว่าที่คาดหวังไว้ สำหรับข้อแนะนำในการทำนายในครั้งนี้ การรวมตัวกัน หมายถึงโชคชะตาที่โชคดีที่สุดสำหรับการแต่งงาน แต่จงระมัดระวังอย่าอุทิศตนเอง ให้เห็น แก่ความเห็นอกเห็นใจในผู้อื่น ความใคร่และกิเลสความละโมบต่างๆนานา
สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
คุณออกไปให้ร่างกายและจิตใจของคุณทำงานมากเกินไป คุณรับผิดชอบมากเกินประมาณ และรับทำสิ่งต่างๆที่เกินขีดความสามารถของคุณเองที่จะกระทำได้ ถ้าคุณยังทำเช่นนี้ต่อไป ผู้ที่สนับสนุนค้ำจุนคุณ ก็จะตีจากไป และในที่สุดคุณจะตกอยู่ในอันตราย คือมันจะเป็นการทำลายตัวคุณเอง ซึ่งการทำนายครั้งนี้จะเป็นการเตือนคุณให้ถอยหลังไปก้าวหนึ่ง และพยายามที่จะอยู่ ในด้านที่ปลอดภัยเข้าไว้เสมอ พูดถึงเรื่องความปรารถนานั้น มันจะไม่ปรากฏเป็นจริงขึ้นมาได้เลย เพราะว่าทุกๆสิ่ง หันมาเป็นปฏิปักษ์ต่อคุณเอง ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น อีกฝ่ายหนึ่งกระหาย ที่จะมีความสัมพันธ์ทางเพศอย่างลับๆกับคุณ แม้ว่าจะไม่มีอารมณ์รักเลยก็ตาม พูดถึงเรื่องความรักไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนอกจากความรักชนิดที่เป็นความใคร่หรือไม่ก็เป็นเรื่องของความรักระหว่าง ชายชรากับเด็กสาว สำหรับการแต่งงานนั้นเป็นการแต่งงานที่ไม่เหมาะสมกันเลย พูดถึงเรื่องการเงิน คุณไม่สามารถหาเงินได้มากพอกับความต้องการในทันทีทันใดของคุณ การเสี่ยงโชคและการพนันนั้น คุณจะเผชิญกับชัยชนะที่อาศัย กำลังปราบปรามและบทขยี้ ไม่มีโอกาสหรือช่องทางแห่งความสำเร็จได้เลย สำหรับการเดินทางจะเป็นการฉลาดมาก หากสามารถยกเลิกการเดินทางในครั้งนี้ได้ ทั้งนี้เพราะจะมีอุบัติเหตุ นานารอคอยคุณอยู่กลางทาง สำหรับเรื่องการเจรจาตกลงต่อรองนั้น คุณจะล้มเหลวอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากที่ต้องเสียเวลาไปด้วยเปล่าประโยชน์ จงรอโอกาสอันสุกงอมที่จะมาถึงในวันข้างหน้านี้ สำหรับคนที่คุณรอคอยนั้น อย่าหวังในตัวเขาหรือตัวเธอ ข้อแนะนำสำหรับคำทำนายในครั้งนี้ ทุกคนมีน้ำผึ้งมีความหวานอยู่ในตัวเอง อยู่ในปาก แต่ก็มีความขม อยู่ในใจด้วย
สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ขณะนี้เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงอย่างขนาดใหญ่ และโอกาสนี้คุณควรจะละเลิกการปฏิวัติ และวิธีดำเนินการตามแบบเก่าๆเสีย แล้วใช้วิธีการใหม่ๆแทน โชคของคุณแม้ว่าจะมาล่าช้าไปบ้าง แต่ทว่ามันจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นมันจึงเป็นโอกาสอันดีที่คุณควรจะย้อนคิด ไตร่ตรองไปถึงอดีตที่ผ่านมา และพิจารณาสิ่งต่างๆทั้งมวลที่คุณได้สำเร็จสิ้น ลงไปแล้วในปัจจุบันนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วน ทั้งนี้ก็เพื่อให้มีความเปลี่ยนแปลง ในทางที่ชื่นชมยินดีในอนาคต สำหรับในเรื่องของความปรารถนานั้นนอกจากที่เริ่มต้นอย่างชักช้าแล้ว ต่อมามันจะปรากฏเป็นจริงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนการใหม่ๆหรือความคิดริเริ่มใหม่ๆ จะปรากฏดอกออกผลขึ้นมาให้เห็น ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเสาะหาเพื่อนต่างเพศ แต่หากคุณไม่ได้มีคนรักอยู่ก่อนเป็นการเฉพาะ สำหรับเรื่องความรักนั้นมีเครื่องชี้บอกว่าคุณกำลังจะ เปลี่ยนหวานใจคนเก่าโดยหาคนใหม่มาแทน สำหรับการแต่งงานนั้นอาจจะมีการขัดแย้งไม่ลงรอยกันหรือมีปัญหายุ่งยากบางประการเกิดขึ้น ระหว่างคุณและคู่ครองของคุณเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป สำหรับทางด้านการเงินนั้น จะปรากฏมีวาระที่พึงพอใจสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงอย่างสมหวัง ในสถานการณ์ทางการเงินของคุณ การเสี่ยงโชคและการพนันนั้นคุณจะชนะเพราะโชคของคุณ เวียนกลับมาดีขึ้น สำหรับการเดินทางนั้นคุณจะมีโชคถ้าแผนการเดินทางครั้งนี้แตกต่างออกไปจากครั้งก่อนๆสำหรับเรื่องการเจรจาตกลงต่อรองนั้นอาจจะมีการตกลงเป็นที่น่าพอใจ ถ้าคุณปรับใช้แผนใหม่ๆหรือใช้วิธีการใหม่ๆในการเจรจาตกลง สำหรับคนที่รอคอยนั้นจะไม่มาเนื่องจากมีการเปลี่ยนใจกระทันหัน สำหรับข้อแนะนำในการทำนายในครั้งนี้ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการย้ายไปสู่ ที่แห่งใหม่ จงระวังความใคร่ของคุณเอาไว้ด้วย
สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
ลักษณะนิสัยของคุณในด้านเลว ที่จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนในขณะนี้ก็คือ ทัศนคติอันร้ายกาจเกินการของคุณที่มีต่อบุคคลอื่น และอารมณ์อันรุนแรงเกินไปของคุณนั่นเอง แม้ว่าสถานการณ์ของคุณจะดูดีมาก แต่โชคร้ายโดยอับฉับพลันก็จะเกิดขึ้นกับคุณในตอนท้าย นอกจากนี้คุณยังอยู่ในอันตราย คือต้องพบกับอุบัติเหตุหรือความยุ่งยากอยู่เสมอๆ ดังนั้นคุณควรจะวางแผนอย่างระมัดระวัง และประพฤติปฏิบัติไปด้วยความเมตตากรุณา และความเห็นอกเห็นใจต่อคนอื่นอยู่เสมอ ในส่วนเรื่องของความปรารถนานั้น มันจะไม่เป็นจริงขึ้นมา เนื่องจากความยากลำบาก มาขวางกั้น ถ้าคุณไม่มีความอดทนเสียเลย ในการจะมุ่งไปสู่เป้าหมายนั้น ก็จะทำให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น ถ้าคุณเข้าหาโดยใช้กำลังอำนาจบีบบังคับ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะผละหนีไปจากคุณทันที ในเรื่องของความรัก คุณจะมีแนวโน้มที่จะปฏิบัติสุดโต่งเกินไป ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ซึ่งกรณีเช่นนี้จะนำไปสู่ความรักที่มีแต่ความผิดหวัง ในเรื่องของการแต่งงานนั้น คุณจะเป็นคนที่อับโชค ความเห็นที่ไม่ลงรอยกันระหว่างคุณทั้งสองจะทำให้เกิดการหย่าร้างขึ้นได้ สำหรับเรื่องการเงินนั้น คุณจะต้องจ่ายเงินจำนวนมากในสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังไว้ การเสี่ยงโชคและการพนันนั้นไม่ว่าคุณจะชนะหรือพ่ายแพ้ มันก็จะอันตรายทั้งสิ้น หากจะเล่นการพนันในขณะนี้ เพราะมันอาจจะเป็น ได้ที่คุณจะถลำตัวลงไปลึก และทำให้เกิดการสูญเสียอย่างมาก สำหรับการเดินทางนั้น คุณควรจะยกเลิกการเดินทางครั้งนี้เสีย เพราะว่าคุณจะตกเป็นเหยื่อของขโมยหรือไม่ก็ได้รับบาดเจ็บจากการเดินทางในครั้งนี้ การเจรจาตกลง จะเป็นผลสำเร็จถ้าคุณหลีกเลี่ยงการใช้กำลังอำนาจบีบบังคับ และใช้ความรอบคอบดำเนินการไปตามแผนของคุณ สำหรับคนที่รอคอยนั้นไม่มาเนื่องจากอุบัติเหตุ สำหรับข้อแนะนำในการทำนายในครั้งนี้ คุณกำลังอยู่ในอันตราย คือจะต้องแยกทางกับเพื่อนๆของคุณอันเนื่องมาจากพฤติการและ ลักษณะอุปนิสัยอันสุดโต่งของคุณเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
โชคของคุณกำลังอับแสง ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็ตาม มันจะล้มเหลวอยู่เสมอ คุณจะถูกลิขิตให้ต้องแยกทางกับเพื่อนสนิท คุณจะประสบความทุกข์จากภยันตรายต่างๆ ความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเป็นทุกข์เพราะการใช้จ่ายเงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย ดังนั้นคุณควรจะรอบคอบให้มาก และรอจนกระทั่งโชคของคุณเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเสียก่อน พูดถึงเรื่องความปรารถนา มันจะไม่เป็นความจริง เพราะว่าคุณจะถูกกีดกั้นขัดขวางอยู่ทุก ทาง ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น คุณอาจจะคาดหวังไม่ได้เลยว่าจะได้รับโอกาสที่ดีงาม ดังนั้นคุณจะต้องระมัดระวังที่จะไม่ให้ถูกหลอกด้วยถ้อยคำหวานๆของอีกฝ่ายหนึ่ง กล่าวถึงเรื่องความรักนั้น คุณจะแยกตัวออกมาจากอีกฝ่ายหนึ่ง เนื่องจากความเข้าใจผิดระหว่างคุณทั้งสองคน เกี่ยวเนื่องกับการแต่งงานนั้นอาจจะมีความยุ่งยากบางอย่างเกิดขึ้น จากความไม่ลงรอยกัน สำหรับในเรื่องของการเงินนั้น แม้จะยืมเงินจากผู้อื่น คุณก็ไม่สามารถจะกระทำได้ ดังที่คุณจะพบว่าประตูทุกบานปิดใส่หน้าคุณ ทุกคน สำหรับการเสี่ยงโชคและการพนันนั้น อย่าคาดหวังอะไรในเรื่องนี้ เพราะว่าคุณกำลังอยู่ในระยะเวลาของความอับโชค สำหรับการเดินทางนั้นจงอย่าได้เดินทาง ทั้งนี้เพราะอาจจะเป็นไปได้ที่คุณจะพบกับภยันตรายต่างๆ การเจรจาตกลงหรือการต่อรองต่างๆนั้น คุณจะต้องเสียเปรียบอย่างสิ้นเชิง ถ้าเป็นไปได้คุณควรจะยกเลิกมันไปเสียก่อนดีกว่า สำหรับคนที่คุณรอคอย ไม่มีประโยชน์ที่จะรอ เพราะบุคคลนั้นจะไม่มาเลย สำหรับข้อแนะนำในครั้งนี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะตกอยู่ภายใต้ความยุ่งยากเพราะผู้หญิง แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง มันก็เป็นไปได้ที่คุณจะถูกหลอกหรือตกเป็นเหยื่อของผู้ชาย
สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ
คุณจะมีความขัดแย้งและความไม่ลงรอยกับ คนอื่นๆ คุณจะแตกร้าวกับผู้คนอยู่เสมอ และเพราะโชคของคุณกำลังตกอับ คุณจะจับสัตว์ไม่ได้เลยไม่ว่าคุณจะไล่ล่าอย่างหนักหน่วงสักเพียงใดก็ตาม และในที่สุด หลังจากสูญเสียความอดทนไปแล้ว คุณก็จะกลับมาเสียใจในสิ่งที่คุณได้กระทำลงไป ดังนั้นจงพักผ่อนและจัดการตัวเองให้อยู่ในอารมณ์พักผ่อนอันเงียบสงบ ไม่ว่าฝ่ายปฏิปักษ์ จะผิดมากน้อยเพียงใดก็ตาม ถ้าพูดถึงเรื่องความปรารถนา มันจะไม่ถูกกระทำให้สำเร็จขึ้นมาได้ เพราะโชคชะตาของคุณกำลังตกต่ำอยู่ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม น้ำกับน้ำมันไม่อาจจะเข้ากันได้ดี พูดถึงเรื่องความรัก คุณจะถูกลิขิต ให้ต้องแยกจากฝ่ายตรงข้าม เว้นแต่คุณหรือฝ่ายตรงข้าม จะขอยอมออมชอมกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท พูดถึงเรื่องการแต่งงานนั้น อย่าเพิ่งแต่งงานในขณะนี้ ถ้าคุณหาญเข้าไปแต่ง ทุกๆสิ่งก็จะแตกหน่อออกมาเป็นความยุ่งยาก พูดถึงเรื่องการเงิน คุณจะผิดหวังและถูกกดดัน อยู่ด้วยความต้องการใช้เงิน การเสี่ยงโชคและการพนัน คุณอย่าลองเข้าไปเล่นการพนัน เพราะคุณจะไม่ได้รับอะไรเลยเนื่องจาก เดาผิดหมด สำหรับการเดินทางนั้น ระหว่างเดินทางคุณจะได้พบกับเหตุการณ์อันไม่น่ารื่นรมมากเท่าไหร่นัก สำหรับการเจรจาตกลงต่อรองในเรื่องต่างๆ ยากที่จะได้ข้อยุติที่เหมาะสม เนื่องจากทัศนะของทั้งสองฝ่ายไม่ลงรอยกัน คนที่รอคอย จะมาพบคุณแต่คุณจะไม่ได้อยู่ต้อนรับเขาหรือเธอที่นั่น ข้อแนะนำของการทำนายในครั้งนี้ ให้ระมัดระวังเรื่องของขโมย เพราะคุณอาจจะมีเรื่องยุ่งยากกับผู้ที่เหนือกว่าคุณอยู่ด้วย
สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ขณะนี้เป็นเวลาของการสังเกตดูกิริยามารยาทและการรักษาระเบียบ คุณจะเผชิญอันตรายอันใหญ่หลวง แต่คุณจะสามารถหลีกเลี่ยงมันเสียได้ ถ้าเพียงแต่คุณปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะกระทำสิ่งใดๆก็ตาม และพร้อมกันนั้นให้คารวะและสุภาพอ่อนโยน ต่อผู้คนทั้งหลายรอบข้างในตัวเราด้วย นอกจากนี้หากคุณต้องการความสำเร็จ จงทำงานลับหลังผู้อื่น โดยอย่าให้ผู้ใดทราบ ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และข้อสำคัญ จงอย่าครอบงำกดขี่คนอื่นๆ ความปรารถนาที่สมเหตุสมผลจะปรากฏเป็นความจริงขึ้น แม้ว่าจะมีความล่าช้าอยู่บ้างก็ตาม แต่หากคุณดำเนินการตามระเบียบวิธีที่เหมาะสม และสมควรแก่เวลา ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณควรจะอุทิศตัวของคุณเอง แก่เพื่อนของคุณ ความรักของคุณค่อนข้างจะเน้นไปที่ความสนุกสนานทางเพศมากกว่า สำหรับในเรื่องของการแต่งงานนั้น จะเป็นคู่ที่เป็นไปด้วยกันไม่ได้เลย ดังนั้นถ้าหากคุณยังต้องการที่จะแต่งงานกับเขาหรือเธอ คุณจะต้องเตรียมตัวที่จะเผชิญกับปัญหา และความยุ่งยากนานา ในชีวิตวิวาห์ของคุณในภายภาคหน้า สำหรับทางด้านการเงิน คุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณพบกับคนที่ดีที่ไว้วางใจได้ และพึ่งพาอาศัยเขาในเรื่องนี้ได้ สำหรับในการเสี่ยงโชคหรือการพนัน คุณไม่สามารถเอาชนะได้ แม้ว่าคุณจะมีความสามารถอย่างแท้จริงก็ตาม ดังนั้นขอให้ระมัดระวังในเรื่องดังกล่าวด้วย สำหรับการเดินทางนั้นขึ้นอยู่กับหัวหน้าหรือผู้นำกลุ่มที่จะเดินทางในครั้งนี้ ในส่วนของการเจรจาตกลงต่อรองในเรื่องต่างๆ ความสำเร็จจะเป็นของคุณ ถ้าคุณแสดงความคารวะต่อสถานะหรือตำแหน่งของฝ่ายตรงข้าม และการดำเนินการต่อไปด้วยความรอบคอบ สำหรับคนที่รอคอยจะมาสายเนื่องจากอุปสรรคขัดขวางระหว่างทางนั้น สำหรับข้อแนะนำในครั้งนี้ก็คือถ้าคุณเป็นผู้หญิง ชายเจ้าสำราญ ผู้กลับกลอกกำลังจ้องมองดูคุณอยู่กลางทาง
ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป